เพชรสินชัยคิงบอลลูกภูเก็ต กางเกงขาวครับ กับอูเบก ฮัสเซนนักชก เชื้อสายปากี สหราชอาณาจักร นี่ครับ ปากีแห่งนี้ไม่ธรรมดานะครับ อาวุธแข้งหมัดใช้ได้เลย เพชรสินชัยต้องระวังเหมือนกัน อืม อืมถูกกระจับนะ อ๋ออ๋อ แต่ขามาใช้ทางเลย ไปปลาย อูเบด ฮัสเซนนี่ไวด้วยนะครับ ไม่ธรรมดาครับ ไวด้วยแม่นด้วยครับ อ่าเพชรสินชัยนี่ก็เจองานยากนะครับ โอ้โหโอ้โห เด็กนี่มาดุเลยครับ อ๋อ เพชรสินชัยต้องถอยครับ ตั้งหลักมาแล้วก็มาเอาใหม่ ตั้งรับอย่างเดียวก็ไม่ดีครับ อ่าอ่า อาการชักจะอ่อนๆยังไงไม่รู้ครับ ลงไปเลยครับ เพชรสินชัยลุกไหวไหม ลุกดูแล้วไม่ค่อยดีครับ เพชรสินชัยโอ้โหมาโดนยำเลยครับ อ๋อครับอูเบด ฮัสเซน ปากีก็พระเดชศึกเพชรสินชัย คิงบอลลูกภูเก็ตไปในยกแรกครับ มาวันนี้เดินลุยๆเลยครับ